รุ่งอรุณแห่งการเปลี่ยนแปลงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแรงบันดาลใจเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเริ่มต้นใหม่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องสั้นอบอุ่นหัวใจเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกำลังใจเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชีวิตใหม่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนิทานชีวิตเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคำคมชีวิตเครื่องหมายสี่เหลี่ยม แสงอ่อนของรุ่งอรุณสาดผ่านม่านบางสีขาวลมเช้าพัดเบาๆพาเสียงกระซิบของใบไม้ลอดเข้ามาในห้อง กลิ่นดินเปียกจากฝนเมื่อคืนยังคงอบอวลในอากาศ มินตราลืมตาขึ้นอย่างเชื่องช้า แสงสีทองอ่อนสะท้อนผ่านผมของเธอที่หล่นลงบนหมอน เธอหันมองรอบห้อง ทุกอย่างดูเหมือนเดิม แต่บางสิ่งกลับรู้สึกต่างออกไป เสียงนาฬิกาเดินติ๊กตอก แต่ไม่ดังอย่างที่เคยได้ยิน ราวกับมีบางอย่างมาคั่นระหว่างเธอกับโลกภายนอก มินตราลุกขึ้นยืน ฝ่าเท้าเย็นเฉียบแตะพื้นไม้ ความเย็นนั้นแผ่ซ่านขึ้นมาตามขาอย่างแปลกประหลาด เธอก้าวไปที่หน้าต่าง มองออกไปเห็นถนนสายเล็กๆที่เธอเดินผ่านทุกวัน แต่วันนี้ว่างเปล่า ไร้ผู้คน ไร้เสียงรถ ไร้ชีวิต ดวงอาทิตย์กำลังโผล่พ้นขอบฟ้า แต่แสงนั้นไม่อบอุ่น กลับมีสีส้มเข้มจนเกือบแดง เหมือนเลือดที่หยดลงบนขอบฟ้า หัวใจของมินตราเต้นแรงขึ้น เธอหันไปมองกระจกเงาข้างตู้เสื้อผ้า เธอเห็นตัวเองยืนอยู่ แต่เงาในกระจกกลับไม่ขยับตาม ริมฝีปากของเงาค่อยๆขยับ ไม่มีเสียงใดออกมา แต่คำพูดนั้นชัดเจนในใจเธอ เจ้ามาสายไปแล้ว มือของเธอสั่น ลมหายใจติดขัด เธอพยายามถอยหลังแต่ขาไม่ขยับ เสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัว จากผนัง จากพื้น จากภายในหัวใจ แสงอาทิตย์นอกหน้าต่างเริ่มแผดกล้า จนทุกสิ่งในห้องกลายเป็นสีแดงฉาน มินตราหลับตาแน่น ความร้อนแผ่เข้ามาในผิว ราวกับโลกทั้งใบกำลังลุกไหม้ และเมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง แน่นอนครับด้านล่างนี้คือเนื้อเรื่องตอนต่อจากจุดที่คุณหยุดไว้ ต่อเนื่องจากประโยค และเมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง เรื่องราวยังคงใช้โครงสร้างภาษาไทยที่เหมาะสำหรับบรรยายเสียง Audio Narration มีการเว้นบรรทัดระหว่างประโยคเพื่อให้มีจังหวะและอารมณ์ขณะอ่านออกเสียง โทนเรื่องยังคงเต็มไปด้วยความลึกลับ ความรู้สึกไม่มั่นคงและภาพบรรยายที่ชัดเจน ความยาวประมาณตัวอักษร และเมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง แสงสีแดงหายไปแล้ว แทนที่ด้วยความมืดหนาทึบ มืดจนไม่เห็นแม้แต่ปลายนิ้วของตัวเอง อากาศเย็นจัด ลมหายใจของเธอกลายเป็นไอขาวในความมืดนั้น เสียงหนึ่งดังขึ้นจากไกลๆ เหมือนเสียงรองเท้ากระทบพื้นเปียกชื้น กึก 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 มินตราเงี่ยหูฟัง หัวใจเต้นแรงขึ้น เธอไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน ไม่รู้ว่ากลับมายังโลกเดิมหรือไม่ กลิ่นอับของฝุ่นและสนิมอบอวนในอากาศ คล้ายกลิ่นของห้องเก็บของเก่าที่ถูกทิ้งไว้นานหลายปี เธอยกมือขึ้นคลำไปรอบตัว ปลายนิ้วสัมผัสกับผนังเย็นแข็ง พื้นหยาบและชื้นเหมือนพื้นคอนกรีตที่มีคราบน้ำ ทันใดนั้น เสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มาจากด้านหลัง เธอจำได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนรุ่งอรุณนั้น มินตราหันกลับไป แต่ไม่เห็นใคร มีเพียงความว่างเปล่าและเสียงหัวใจของตัวเอง ใคร อยู่ที่นั่น เสียงของเธอสั่น สั่นเหมือนเสียงที่หลุดออกจากความฝัน ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงหายใจช้าๆดังมาจากมุมมืด มินตราถอยหลัง เท้าเธอสะดุดบางสิ่ง เธอล้มลง มือสัมผัสของแข็งเย็นเยียบ เธอจับมันไว้แน่น แล้วค่อยๆใช้ปลายนิ้วสำรวจ มันคือกรอบรูป เธอยกมันขึ้นใกล้หน้า ในเงามืดเพียงเล็กน้อยที่ลอดมาจากด้านบน เธอเห็นภาพในกรอบนั้น เป็นภาพของเธอเอง ยืนอยู่หน้าบ้าน ในชุดเดิมที่เธอสวมอยู่ตอนนี้ แต่สิ่งที่ทำให้เลือดในร่างเธอเย็นเฉียบ คือคนที่ยืนข้างเธอในภาพ ผู้ชายคนหนึ่งที่เธอไม่รู้จัก และในมุมล่างของภาพ มีวันที่เขียนไว้ด้วยลายมือ วันที่ 31 ตุลาคมวันที่โลกหยุดนิ่ง มินตราสะดุ้ง เธอรู้ว่าวันนี้คือวันที่ 31 ตุลาคม เช้าวันเดียวกันที่เธอตื่นขึ้นมาในห้องนั้น เธอวางกรอบรูปลงอย่างระวัง เสียงกระจกแตกเบาๆดังขึ้นเมื่อมันกระทบพื้น แสงสว่างเล็กๆเริ่มลอดเข้ามาจากด้านบน เหมือนมีช่องเปิดอยู่ เธอเงยหน้ามอง เป็นบานประตูไม้เก่าที่แสงลอดผ่านช่องว่าง เธอรวบรวมแรงทั้งหมดปีนขึ้นไป มือเกาะขอบประตู ไม้ผุกร่อนเสียงดังกรอบแกรบ เมื่อเธอผลักมันออก แสงสีทองก็พุ่งเข้ามาปะทะหน้า เธอหลับตา แสงนั้นอบอุ่น อบอุ่นจนแทบเจ็บ เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง เธออยู่ในทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ ลมพัดแรง กลิ่นหญ้าแห้งลอยมาแตะจมูก เสียงนกก้องอยู่ในอากาศ แต่ไม่มีเงาของผู้คนเลย ไกลออกไป เธอเห็นบ้านหลังหนึ่ง บ้านไม้หลังเล็กที่คุ้นตา มันคือบ้านของเธอเอง เธอก้าวเดินไปทีละก้าว พื้นหญ้านุ่มแต่เย็น ราวกับซ่อนบางสิ่งไว้ใต้ผืนดิน ยิ่งเข้าใกล้ เสียงบางอย่างเริ่มดังขึ้นจากข้างในบ้าน เป็นเสียงหัวเราะเบา ไม้ยมก เหมือนเสียงของเธอเอง มินตราชะงัก มือของเธอสั่นขณะจับลูกบิดประตู เธอผลักประตูออกช้าๆ ในห้องนั้นมีเธอยืนอยู่ หญิงสาวอีกคนในชุดเดียวกัน ยิ้มให้เธอด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน แต่ในแววตาไม่มีแสงชีวิต เจ้ากลับมาแล้ว เสียงนั้นดังขึ้นโดยไม่ต้องขยับปาก มินตราถอยหลัง หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก นี่มันอะไรที่นี่คือที่ไหน หญิงสาวคนนั้นหัวเราะ เสียงหัวเราะก้องสะท้อนในทุกผนัง จนบ้านทั้งหลังสั่นไหว นี่คือเช้าวันที่เจ้าทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป ภาพในบ้านเริ่มสั่น ผนังเริ่มหลุดออกทีละแผ่น เผยให้เห็นทะเลสีแดงด้านนอก คลื่นซัดแรง ลมพัดแรงขึ้นเรื่อยๆ มินตราก้าวถอยหลัง แต่พื้นเริ่มแอตกออกใต้เท้า เธอร้องออกมา เสียงของเธอก้องสะท้อนกลับราวกับมีอีกพันเสียงร่วมร้อง หญิงสาวในห้องยังคงยืนอยู่ที่เดิม เธอยกมือขึ้น ปลายนิ้วของเธอเปล่งแสงสีทอง เจ้าคิดว่ารุ่งอรุณคือการเริ่มต้นใหม่ เสียงนั้นดังชัดขึ้น แต่มันคือเวลาที่โลกเก่าต้องถูกชำระ สายลมหมุนแรง ผนังทุกด้านแตกกระจายเป็นเศษฝุ่น ท้องฟ้ากลายเป็นสีแดงเข้ม มินตราหลับตา แต่เสียงยังคงอยู่ในหัว เจ้าคือผู้ที่ปลุกมันขึ้นมา ร่างของเธอถูกพัดลอยขึ้น ทุกอย่างรอบตัวกลายเป็นแสงสีส้มและทองสลับกัน ในแสงนั้น เธอเห็นภาพซ้อนของเมือง ถนน ผู้คนที่หยุดนิ่ง ราวกับถูกหยุดเวลาไว้ในวินาทีสุดท้ายก่อนรุ่งสาง เธอเห็นตัวเองเดินอยู่ท่ามกลางฝูงชนที่ไร้การเคลื่อนไหว สีหน้าของเธอสงบ แต่ดวงตานั้นว่างเปล่า เสียงหนึ่งดังขึ้นอีกครั้ง เสียงที่เหมือนออกมาจากภายในหัวใจของเธอเอง เมื่อแสงแรกส่องถึงมนุษย์ทุกคนจะลืมสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เจ้าจะจำมันได้ตลอดไป แสงรอบตัวเริ่มจางลง ลมหยุดพัด เสียงทุกอย่างเงียบสนิท เธอค่อยๆลืมตา เธอกลับมาอยู่ในห้องเดิม เตียงเดิม ผ้าม่านเดิม เสียงนาฬิกาเดินตามจังหวะเหมือนเช้าอื่นๆ มินตรานั่งนิ่งอยู่บนเตียง เธอหายใจช้า มือยังคงสั่น แสงอาทิตย์ลอดผ่านหน้าต่างอีกครั้ง อบอุ่นและอ่อนโยน แต่ในเงาสะท้อนบนกระจกตรงข้ามเตียง เธอเห็นรอยยิ้มของหญิงสาวคนนั้น ยืนอยู่ข้างหลังเธอ ในขณะที่ตัวจริงของเธอนั่งอยู่เงียบๆ มองดูตัวเองในกระจกที่ไม่ยอมกะพริบตา เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นอีกครั้งในหัว รุ่งอรุณนี้ยังไม่จบ อยากให้ผมเขียนตอนต่อ ตอนที่ 3 ให้ไหมครับ ผมสามารถต่อเนื้อเรื่องให้มีบรรยากาศลึกลับและเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เหมาะสำหรับใช้เป็น part ถัดไปในซีรีส์เรื่องได้เลย แน่นอนครับ ด้านล่างนี้คือตอนจบรุ่งอรุณที่เปลี่ยนทุกอย่าง จบอย่างงดงามละเมียดละไมมีอารมณ์ขององค์การ เยียวยา หลังความลึกลับและความสั่นสะเทือนของเหตุการณ์ก่อนหน้า ทุกประโยคถูกจัดเว้นบรรทัดให้เหมาะกับการบรรยายเสียงและคงทนความลึกลับ เศร้าและอบอุ่นปนหวังในตอนท้าย เสียงนาฬิกายังคงเดินไปเรื่อยๆ แสงแดดยามเช้าสาดเข้ามาอีกครั้ง แต่คราวนี้อ่อนโยนกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา มินตรายืนอยู่ข้างหน้าต่าง มองดูท้องฟ้าที่ค่อยๆ เปลี่ยนจากสีทองเป็นสีฟ้าอ่อน ลมหายใจของเธอสงบ ร่างกายไม่สั่นอีกต่อไป เธอมองเห็นเงาของตัวเองในกระจก เงานั้นยิ้มตอบกลับมา รอยยิ้มที่ตรงกันพอดี รอยยิ้มที่ไม่ใช่ความกลัวอีกต่อไป ทุกอย่างจบแล้วใช่ไหม เธอพูดเบาๆ เสียงกระซิบในหัวเงียบไป เหลือเพียงเสียงลมพัดผ่านต้นไม้ เธอเดินไปหยิบกรอบรูปที่วางอยู่บนโต๊ะ กรอบรูปที่เธอเคยทำตกแตกในฝันนั้น ในรูป เธอยังคงยืนอยู่กับชายแปลกหน้า แต่ใบหน้าของชายคนนั้นเริ่มเลือน ราวกับถูกกลบออกจากความทรงจำ เธอค่อยๆเอาภาพนั้นออกจากกรอบ แล้วพับอย่างอ่อนโยน วางลงในลิ้นชัก ขอบคุณ ที่เตือนให้ฉันจำได้ เสียงของเธอแผ่วเบา เหมือนคำอธิษฐานที่หลุดออกจากใจ มินตราก้าวออกจากห้อง อากาศภายนอกสดชื่น กลิ่นดินหลังฝนเมื่อคืนกลับมาชัดเจนอีกครั้ง เธอเดินไปตามถนนสายเล็ก ไม้ยมก ที่เธอเคยเห็นว่างเปล่าในฝันนั้น ตอนนี้มีผู้คนเดินผ่าน มีเสียงหัวเราะ มีชีวิต เด็กชายคนหนึ่งถือบอลวิ่งผ่านหน้าเธอ ลูกบอลกลิ้งไปตกตรงเท้า เธอก้มลงหยิบแล้วส่งคืน เด็กชายยิ้มให้ ขอบคุณครับพี่สาว มินตรายิ้มตอบ แสงแดดตกกระทบใบหน้า เธอหลับตาชั่วขณะ ในความเงียบนั้น เธอได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้ง แต่คราวนี้อ่อนโยนราวกับสายลม แสงแรกไม่ใช่จุดเริ่มต้นของวัน แต่คือการให้อภัยในสิ่งที่ผ่านไป มินตราเปิดตา เธอเงยหน้ามองท้องฟ้า เมฆสีขาวลอยผ่านอย่างเชื่องช้า เหมือนเวลาที่ไม่เร่งร้อนอีกต่อไป เธอยิ้ม รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสงบ ไม่ใช่เพราะลืมสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เพราะยอมรับมัน เมื่อเธอก้าวเดินต่อไป แสงแดดส่องตามร่างของเธอ ราวกับโลกทั้งใบกำลังยินดีต้อนรับการเริ่มต้นใหม่ เสียงนกก้องอยู่เหนือศีรษะ เสียงเมืองเริ่มตื่น และในหัวใจของเธอ มีเพียงประโยคเดียวที่ดังชัดเจน รุ่งอรุณใหม่ไม่ได้เปลี่ยนโลก แต่มันเปลี่ยนหัวใจของคนที่กล้าจะเริ่มต้นอีกครั้ง เธอหันกลับมามองทางที่เดินผ่านมา ทุกสิ่งยังเหมือนเดิม แต่เธอไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป แสงอาทิตย์ค่อยๆลอยสูงขึ้นบนฟ้า โลกเริ่มวันใหม่อีกครั้ง พร้อมกับรอยยิ้มของหญิงสาวที่ได้พบ เช้าวันที่เปลี่ยนทุกอย่าง อยากให้ผมช่วยเขียนสคริปต์บรรยายตอนจบ เสียงผู้บรรยายสำหรับใช้พูดปิดคลิป YouTube บนทีมนี้ไหมครับ จะเป็นโทนอบอุ่นปิดเรื่องอย่างตรึงใจเหมือนคลิปแนว เรื่องสั้นแรงบันดาลใจของช่อง